สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอลเหมือนเดิมนะครับบอล OnlyB นะจ๊ะ ก็วันนี้นะครับจะมารีวิวตัวกัดให้ดูนะครับผมเนี่ยตัวกัดตัวนี้นะใส่ไปเท่ๆนี้เพราะว่าคลิปที่แล้วผมลืมนะครับตัวกัดตัวเนี้ยข้อพิเศษของมันเลยนะครับที่อาจจะหาดูได้ยากนิดหน่อยนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยเป็นตัว shiny นะครับนี่ที่เห็นจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอีกสีหนึ่งเนาะจะเป็นแบบสีม่วงๆใช่ไหมแต่อันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นสีขาวๆดำๆนะก็คือเท่เลยแหละโคตรเฟี้ยว <laughs> ผมก็อยากได้แต่ก็ยังไม่มีสิทธิ์จะได้จับต้องนะครับ ก็ตามนั้นนะครับผม มันเราคนไม่มีสิทธิ์นะครับ ก็กัดเนี่ยก็เป็นตัวตอนนี้ถ้าจะเป็นตัว meta นะครับ <laughs> ถ้าจะขึ้นมาเป็น meta แล้วนะครับเพราะว่าตัวตอนเนี้ยพอโลก2มาเนาะแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็คือโหยหากัดกันมากเลยนะครับจากที่ทิ้งขว้างน้องนะครับไม่สนใจน้องเนี่ยตอนนี้ก็คือโหยหากัดอย่าง บ้าคลั่งนะครับเพราะว่ากัดเนี่ย <laughs> คือกัดเนี่ยมันตีพื้นนะครับแล้วก็ตอนเนี้ยมันมีตัวที่ต้องตีเฉพาะตัวตีพื้นเท่านั้นอะไรเงี้ยตัวไฮบริดคือไม่สามารถทำอะไรได้ผมก็ไม่เข้าใจว่าเกมมันทำมาเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับโอเคกัดตัวนี้เป็นสรุป เรียกว่าสเปคคร่าวๆของน้องนะครับสเปคคร่าวๆของน้องเนี่ยก็จะเป็นเวล80นะครับ เป็น shiny นะครับ EVO แล้วนะครับตัวนี้ เป็น Almighty ด้วยนะครับเป็น Almighty ด้วยลืมพูดผิด <laughs> โอเคครับสเปคน้องเนี่ย ก็เรียก stat เดียว <laughs> สเปคมันแปลกๆว่ะโอเคก็คือ stat โดยรวมของน้องนะครับก็จะเป็น SSA บวกนะครับเอ๊ะเหมือนมังกรเลยว่ะเดี๋ยวนะ เป๊ะเลยอันเดียวกันเลย เหมือนก๊อปวางนะ เหมือนก๊อปวางมาเลยนะครับส่วนสปิริตเนี่ย ตอนนี้นะครับต้นก็ไม่ได้ใส่อะไรอยู่ในตัวเลยนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยตัวเนี้ยเป็น True Spirit นะครับ แต่ว่าต้นไม่ได้ใส่อะไรเลยแต่ว่าถ้าคุณมีแค่ตัวเดียวเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ใส่ True Spirit นะครับ ส่วน ตอนเนี้ย ที่ buff ที่เขาฮิตๆกันนะครับก็จะมีทะลุโล่เนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้เยอะมากๆเพราะว่าด่านใหม่โล่มันเยอะเว้ยทุกคนโล่มันเยอะมากแล้วตัวที่มันเป็นตัวแบบโหดๆส่วนใหญ่อะ มันตีฮิตเดียวนะครับมันตีแค่ฮิตเดียวมันทำให้แบบตีแล้วมันติดโล่ก็คือตอนเนี้ย ใดๆคือแนะนำเนี่ยโล่ก่อนเลยถ้าไปโลก2อะนะครับแต่ถ้าไปโลก1ก็จะเป็น True Spirit ก็ได้อะไรก็ได้ก็มันจริงๆมันก็ง่ายๆนะครับโลก1เนี่ยแต่พอไปโลก2เนี่ยโอ้โหมัน โล่นี่มันแบบปัญหาชีวิตเลยหนังชีวิตเลยอะนะครับก็แนะนำว่าตอนนี้ควรเป็นโล่ไปก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมี damage เยอะเนาะ มาครับเราก็จะไปรีวิวกันเลยนะครับ Infinity ด่านดีด่านเดียวด่านเดิมของเราไป go go ตัวกัตเนี่ยผมเคยเห็น skill มาหลายรอบแล้ว แล้วก็ได้ลองเปรียบเทียบกับตัวอีกรีดนะครับอีกรีดของผมเนี่ย ของลูกค้านะครับไม่ใช่ของผม <laughs> ผมก็ได้เขามาใช้เหมือนกันนั่นแหละ อีกีดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คล้ายๆกันเลย แต่เท่กว่าอีกีดนะจริงๆอันเนี้ยผมงงว่า มึงต้องอยู่ข้างหลังใช่ไหมแล้วมึงมาอยู่ข้างๆ อ๋อดึงดาบออกมาอะไรอย่างนี้ โอเคก็คือตัวเนี้ยนะครับมันค่อนข้างความพิเศษของมันเนี่ยที่จะดีกว่ามังกรนิดหน่อยนะครับก็คือว่า ตัวของมันเองเนี่ยนะครับใช้เงินวางแค่ 2,000 นะครับทำให้ค่าวางนั้นถูกมากๆนะครับแต่ว่า skill แรกเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นตีเป็นเส้นตรงนะครับ แต่ว่า cooldown ก็ถือว่าใช้ได้นะตีเป็นเส้นตรงกันปะน้องตีเป็นเส้นตรงอ่ะผมจะไม่ให้ดูตัวผมนะจะได้ดูตัวน้อง น้องก็ตีเป็นเส้นตรงแบบเนี้ยนะครับตีอย่างเงี้ยไปตลอดยาวๆไม่พักนะทุกคน แต่ว่าตีค่อนข้างไวนะทุกคนตีแบบว่า เนี่ยเห็นปะตี 3.8 อะ damage 11,000 อันนี้ almighty นะ <laughs> คิดสภาพว่าถ้าไม่ almighty ดิ ไม่อยากจะคิด มันจะน้อยขนาดไหนนะครับแต่ว่าด้วยระยะที่วางก็เยอะนะครับก็คือดีมันเป็นแบบว่าเป็นกลางๆอ่ะมันกลางแบบมันกลางมากเลยนะครับในตัวเนี้ยเดี๋ยวผมบอกคอมผมเหมือนจะไม่ไหวละ <laughs> เปิดปรับโลมาหน่อยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะโอเคดีขึ้นเยอะสภาพจอผมดีขึ้นเยอะ <laughs> โอ้โหแบบไม่ไหวเลยมันบุ้งบรั่งบุ้งบรั่งนะโอเคครับมา โหเงินเป็นหมื่นแล้วเงินเป็นหมื่น เงินเป็นหมื่นก็ต้องจัดอันนี้ก่อนนะครับมาผมว่าน่าจะเพียงพอแล้วในการอัพกัดนะครับ กัดเนี่ย skill แรกเป็นเส้นตรงที่ค่อนข้างผมว่าค่อนข้างโอเคนะเพราะว่า skill เป็นเส้นตรงของการ skill แรกเนี่ยมันวงใหญ่นะครับแล้วก็กัดไม่ได้ตีช้ามากมายอะไรนะครับตีแค่ 3.8 เนาะอัพสัก 2 ก็ได้อัพสัก2เนี่ยกำลังดีนะทุกคนเพราะว่าเพิ่มวงด้วยนะครับเพิ่มวงแล้วก็ยังเพิ่มลด cooldown ลงไปอีกนะครับทำให้ตีไวขึ้นเนาะแต่ว่าใดๆแล้ว กระโดดเถอะ <laughs> เพราะค่าอัพมันไม่ได้แพงเหมือนมังกรนะครับก็ ตีไป3เลยนะครับเนี่ย skill 3ก็ยังเป็นเส้นตรงเหมือนเดิมไม่คิดจะเปลี่ยนเลยเหรอวะ <laughs> แต่ว่ามีถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเห็นต้นเคยบอกว่ากัตเนี่ยมันข้อดีของมันเลยก็คือมันมี cri ในตัวเองนะครับมันมี cri ในตัวเองอยู่นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เพราะมันก็ไม่ได้บอกนะครับแต่เห็นปะตีแล้วมันติด cri บ่อยมาก นะครับตีแล้วติด cri บ่อยมากเห็นปะติด cri อีกแล้ว damage 34,000นะติด cri ที่50,000นะครับเยอะมากๆ แล้วคือตัวมันเองอะนะครับ มันทำให้แบบว่า ผมว่ามันเล่นง่ายขึ้นนะในด่านที่แบบมันยากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าด้วยตัวมันเองเนี่ย ค่อนข้างเป็นตัวที่อัพถูกนะครับไม่เหมือนมังกรเนาะที่แบบเวอร์ไปเลยเนี่ยเราก็เป็นตัวที่แบบผมรู้สึกว่าคือความรู้สึกผมนะการที่มีมังกรอยู่เนี่ยมันแล้วเรามีอะไรอย่างเงี้ยคือมันแบบไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลังเรื่องขายซื้อขายราคาตกไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันติด ID เรา ไปตลอดอ่ะเราต้องขายยก ID อะไรแบบเนี้ยนะครับมันทำให้ผมมองว่า มันก็มีความรู้สึกที่แบบดีๆเหมือนกันนะตอนแรกผมก็รู้สึกไม่ค่อยดีนะแต่ก็เริ่มรู้สึกดีแหละโหเมื่อกี้เป็นแสน เป็นแสนเลยเหรอพี่โหดมากพี่กัส นะครับมา skill 5เลยนะครับอัพ5เนี่ย กัสคือ Full AOE แล้วเว้ยทุกคน เฮ้ยคือดีจริงแล้ว damage คือยังเยอะอยู่ cooldown ยังน้อยอยู่อะยัง 3.8 อะ ถ้า cooldown ไป5ไป6นี่ผมไม่แปลกใจนะเพราะมันเป็น Full AOE ไง ใช่ปะแต่ว่า cooldown อยู่ที่ 3.8 วิโอ้โห คือแบบไม่ให้รักได้ไงแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่า ตอนแรกโลกหนึ่งอะ คนไม่ต้องการมันเพราะอะไรรู้ปะเพราะมันไม่ใช่แอร์นะครับมันไม่ได้ตีเป็นไฮบริด แต่ตอนเนี้ย <laughs> ทุกคนรักมันมากทุกคนอยากได้มันมาในครอบครองนะครับโอเคมาอัพ7กันเลยนะครับเพื่อดูความน่าเกรงขามของพี่กรัตนะ อัพ7นะก็ อัพข้ามไปเถอะ <laughs> นึกว่าจะดีโอ้โห cooldown เยอะขึ้นนะ cooldown เยอะขึ้นนะแต่ damage ขึ้นมา2เท่านะทุกคนขึ้นมา2เท่านะ แต่ข้อเสียเลยก็คือ cooldown เยอะขึ้นนะก็เท่าตัวเหมือนกัน แล้วก็เกือบเท่าตัว นะครับแต่ก็ได้วงที่มากขึ้นเนาะก็แหม <laughs> ข้ามได้ข้ามเถอะ ข้ามได้ข้ามไปเลยนะครับ skill นี้ เราไปอัพ9เลยนะอัพ9เลยเพื่อจะไปเห็นประสิทธิภาพของน้องนะ อัพ9เนี่ยก็ อย่างที่ได้เห็นนะครับว่าตัวน้องเนี่ยก็ตีนะเป็นปึ้งปึ้งปึ้งไป ก็คือถือว่าดีเลยนะเพราะว่าเป็น LE วงใหญ่มากๆเบิ่มๆเลย แถมน้องมีคีด้วยแล้วก็ตีหลายฮิตด้วยตัดโล่ได้สบายคือกัสเนี่ยเป็นตัวที่ตีหลายฮิตค่อนข้างเยอะนะครับไม่ค่อยได้ตีฮิตเดียวเท่าไหร่ แล้วมันทำให้มันการเคลียร์มอนหรือว่าการสู้กับมอนที่มันมีเลือด มีโล่เยอะๆเนี่ยมันทำให้ได้เปรียบนะครับคือเราไม่ต้องใช้ตัวตัดโล่อย่างแอตตาหรือว่าอะไรเงี้ยหรือว่าตัวใดๆก็แล้วแต่ที่เราไว้ตัดโล่นะครับแต่ว่าเราสามารถใช้กัดลงไปได้เลยแล้วฟัน เรียบร้อยจบนะครับตั้งแต่ skill แรกๆเลยนะ ข้อดีของกัดเนี่ยคือแบบมหาศาลก็อย่าลืมไปลงประตูกันด้วยนะครับซึ่งไม่รู้จะออกเมื่อไหร่ <laughs> มา ulti กันเลยนะครับ ulti ของกัดเนี่ยนะครับก็โอ้โหเป็น Full AOE ทุกคน ถามว่า damage จัดไหมผมมองว่าไม่ได้จัดขนาดนั้นนะ damage แอบน้อยนิดหน่อยนะครับ แต่ cooldown เนี่ยค่อนข้างดีนะแล้วก็เป็นFull AOE ที่ตีหลายฮิตนะครับ ก็ถือว่าโอ้โหมันตีไม่ใช่ว่าหลายฮิตธรรมดานะโคตรเยอะ <laughs> มันตีโคตรเยอะดูมันฟัน แต่แบบตึงเกินโหดเกินพี่ชายครับ แต่ว่าผมกลับมองว่า มันไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ คือมันหนึ่งคือเป็น Almighty แล้วนะครับ มันสมควรจะ damage มากกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็นั่นแหละนะครับ มันก็ยังถือว่าเป็นตัวที่ เท่นะครับ แล้วก็ damage ดีที่สุด แทบจะที่สุดของตอนนี้นะครับ เพราะว่าถ้าตอนเนี้ยที่มีโหดๆก็จะมีทรงกับนี่แหละครับ กัดเนี่ยแหละ นะครับ ที่ยังโหดมากๆอยู่เนาะ แล้วก็ ตอนนี้จะเป็นตัวเก่าๆนะครับ ชาเอยกราฟเอยกราฟเนี่ยตี 11 วิก็จริงนะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่ากราฟ damage 140,000นะครับ damage 140,000นะ ตีพื้นนะครับ ก็ทำให้ไปโลก 2 ได้ง่ายเหมือนกันนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูครับ ลองพิจารณาดูว่าเราชอบตัวไหน แต่ว่าแน่ๆแหละว่าภาษีของกัดเนี่ยดีกว่าเยอะนะครับ เรามาสรุป status คร่าวๆของตัวกัดนะครับเนี่ยก็คือสรุปแล้วนะครับ กัดเนี่ย damage อยู่ที่ถ้าอัพตันนะครับ damage อยู่ที่ 182,605 นะครับ cooldown อยู่ที่ 7.3 วิ ระยะอยู่ที่ 47.1 นะครับผม ซึ่งผมมองว่า กลางๆนะครับ แต่ว่าเขายังจัด ถ้าจำไม่ผิดเขาบอกว่าจัดอยู่ใน meta ปะ ไม่ meta ก็อาจจะอยู่ประมาณ S นะครับ ก็ถือว่าแจ๋วเลยนะครับเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ขอดูข้อมูลแป๊บนึงเพราะว่า ตัวต้นก็ได้ส่งมาให้ผมดูอยู่เหมือนกันนะครับ ว่า มันอยู่ tier ไหนนะครับ แต่ผมลืมไปละ มันจะส่ง Discord ปะ เอาเป็นกรรมส่งใน Discord โอเคอ๋อนี่ครับผมเจอละ กัดอยู่ใน tier แบบ ถ้าในโลกในโลก2นะ โลก2เนี่ยกัดอยู่ใน tier good นะครับ ก็ถือว่าไม่ดีไม่แย่ ก็คือถือว่าดีแล้วแหละ นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ดีที่สุดนะครับ ก็ต้องทำใจกับน้องนิดนึงนะครับ เพราะว่า <laughs> ก็ต้องเข้าใจน้องอยู่แต่ว่ามันก็โหดอะมันก็โหดนะครับ มันก็โหดในแบบของมันนะทุกคน ก็คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่ถูกใจเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ก็ใครมีข้อแนะนำติชมอยากให้ทำคลิปแบบไหนรีวิวตัวอะไรเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมจะขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ